พวกเรา ชาวฟ้าขาว มีเรื่องราวร้อยรวงดวงใจ รวมความรักสามัคคีอันยิ่งใหญ่ รวมแรงใจ ก้าวไปพัฒนา
สิชลเมืองโบราณ ถ้ำพิสดาร ธารน้ำสะอาด หาดหินงาม น้ำตกสวย รวยทรัพยากร นี่คือคำขวัญของอำเภอสิชล เอกอุอำเภอแห่งเมืองตะกศิลา นครศรีธรรมราช พื้นที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ หาดทรายสวย รวยโบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวที่มีความอุดมสมบูรณ์ และยังคงรักษาไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติ ทำให้เมืองเล็กๆทางตอนเหนือของจังหวัดนครศรีธรรมราช เลื่องชื่อลือชาว่าเมืองสุชน เมืองคนดี ณ บัดนี้เป็นเมืองสิชล เมืองคนดีที่เปี่ยมค่าด้วยความงามทางธรรมชาติ และเสน่ห์ที่เย้ายวนจากเกลียวคลื่นและหาดทราย หอมหวนไปด้วยน้ำใจไมตรีของคนพื้นเมือง เป็นวิถีของการท่องเที่ยวที่ยังคงใสบริสุทธิ์ เป็นเอกอุและหน้าตาแห่งเมืองนครตามพรลิงโดยแท้จริงจริง วิทยาลัยเทคนิคสิชล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก โดยได้ขอใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ป่าสนสร้อยจากกระทรวงมหาดไทยเพื่อจัดตั้งวิทยาลัยในท้องที่หมู่ที่ห้าตำบลทุ่งปลังอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าไร่หกสิบเก้าตารางวา วิทยาลัยเทคนิคสิชลได้เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยอาศัยอาคารและครูของวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ในประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวนสองแผนกวิชา คือ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง และแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ย้ายมาทำการสอนณสถานที่ปัจจุบันจวบจนวันนี้ ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคสิชลได้จัดทำการเรียนการสอนตามหลักสูตรสองระดับ คือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกอบด้วย สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานไฟฟ้ากำลังและสาขางานอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาพาณิชยการ สาขางานการบัญชีและสาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการโรงแรมและการท่องเที่ยว หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประกอบด้วย สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาการจัดการธุรกิจท่องเที่ยว นอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแล้ว วิทยาลัยเทคนิคสิชลยังได้มีการจัดการเรียนการสอนวิชาชีพสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไป โดยดำเนินการในรูปแบบของการฝึกอบรมและสอนอาชีพตามโครงการ ร้อยแปด อาชีพ เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชน วิทยาลัยเทคนิคสิชลมีการบริหารจัดการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะที่พึงประสงค์ตามปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า ฝีมือเป็นเยี่ยม วิชาการเป็นเลิศ คุณธรรมสูงยิ่ง ตามวิสัยทัศน์ของวิทยาลัยที่ว่า มุ่งมั่นผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ จากการดำเนินงานตามปรัชญาและวิสัยทัศน์ดังกล่าว ได้ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคสิชลมีผลงานและเกียรติประวัติในทุกสาขาวิชาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ไม่ว่าจะเป็น ผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับภาคหรือระดับชาติ และนอกจากนี้บุคลากรของวิทยาลัยยังสร้างสรรค์ผลงานจนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นที่ประจักษ์ในหลายหลายด้านเช่น รางวัลครูแนะแนวอาชีพดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูผู้สอนดีเด่นวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลการประเมินวิทยานิพนธ์ระดับดีเยี่ยมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูดีเด่นด้านธรรมนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูนวัตกรรมดีเด่นด้านโครงการเชิดชูเกียรติครู เนื่องในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้าราชการครูที่มีผลงานดีเด่นในการปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการ ระดับอาชีวศึกษาภาคใต้ ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และในส่วนของสถานศึกษายังได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบัน วิทยาลัยเทคนิคสิชล ได้ดำเนินงานการจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของทีมงานผู้บริหารแบบมีส่วนร่วมโดยเรืออากาศโทสมพรปานดำผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิชล นายสมเจตเงินสงรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสมศักดิ์กุลศรีรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายคันชิตกำลังเกื้อ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสุรินทร์ตำลิ่ม รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ จากความดีและการสร้างสรรค์ที่ปรากฏดังกล่าวมาแล้ว ทำให้วิทยาลัยเทคนิคสิชล กลายเป็นสถาบันที่ท้องถิ่นและชุมชนรวมถึงจังหวัดนครศรีธรรมราช ยกย่องให้เป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงเกียรติภูมิ และสร้างบุคลากรคุณภาพตามปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ฝีมือเป็นเยี่ยมวิชาการเป็นเลิศคุณธรรมสูงยิ่งยิ่งยิ่ง